ธรรมบรรยาย ในการถวายความรู้แก่พระบวชใหม่วัดปากน้ำ ในเทศกาลเข้าพรรษา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 โดยพระราชวิสุทธิเวที วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ กรุงเทพ ท่านทั้งหลายครับ วันนี้ วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่ง กำหนดเป็นวัน แม่แห่งชาติ พอพูดถึงวันแม่แห่งชาตินั้น เป็นการแสดงถึงความ สำคัญของความ เป็นแม่ ความจริงวันแม่นั้นของ คนที่เป็นลูกทุกคนนั้นมีทุกวัน แต่ที่ทางราชการ กำหนด เอาวัน เฉลิมพระชนมพรรษา ของ สมเด็จพระบรมราชชนนีหรือสมเด็จพระพันปีหลวงนั้น เพราะอย่างน้อยเป็นการ กระตุ้น เตือนสติคนที่อยู่ในฐานะของความเป็นลูกว่า ในชีวิตของคนเรานั้น บุคคลที่สำคัญที่สุด ก็คือพ่อ และแม่ จึงกำหนดวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวัน พ่อแห่งชาติ วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวัน แม่แห่งชาติ เพราะพ่อแม่นั้นมีพระคุณมากมายมหาศาล ในโครงโลกนิตท่านยกย่อง พระคุณของพ่อแม่ว่า คุณแม่หนาหนักเพียง พระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างศิขรา เมรุมาตร คุณพระอาจารย์อ้าง อาจสู้สาคร ยกพระคุณของแม่นั้นเหมือนกับแผ่นดิน ยกพระคุณของพ่อเหมือนกับ อากาศ อันนี้เป็น หรือแม้แต่ การพรรณนาคุณงามความดีของพ่อของแม่นั้น ท่านจึงบอกว่า เหมือนเอา ท้องฟ้าเนี่ยเป็นแผ่นกระดาษ เอาเขาพระสุเมนเป็น เอาเขาพระสุเมนเนี่ยเป็นปากกาแล้วก็เอาน้ำในมหาสมุทรเป็น หมึก มาพรรณนาคุณพ่อคุณแม่ เขียน จนเต็มท้องฟ้าน้ำหมดมหาสมุทร เขาพระสุเมนจะกร่อนไปขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะพรรณนา พระคุณของพ่อของแม่ได้ ที่ท่านพรรณนาถึงขนาดนั้น นี่ความสำคัญของพ่อของแม่ แม้ในทางพระพุทธศาสนาเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง ยกย่องบุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ไว้ พระพุทธองค์ตรัสเป็น บาลี ว่า พรัมมาติมาตาปิตโร ปุพพาจริยาติวุจเร อาหุนายาจพุตตานังปชายะอนุกัมปกา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์บุตร ท่านเรียกว่าพรหม ท่านเรียกว่าบุรพาจารย์ และเรียกว่าอาหุไนยบุคคล เพราะฉะนั้นพระพรหมก็ตาม บุรพาจารย์ก็ตามบุรพเทพก็ตามอาหุไนยบุคคลคือพระอรหันต์ก็ตามนั้น พระพุทธเจ้า ทรงยกย่อง ให้เป็นชื่อของ พ่อของแม่ นะ เปรียบพ่อแม่เหมือนพระพรหมของลูก ที่ว่าพ่อแม่เป็นพระพรหมนั้น คำว่าพรหมนี้ในทางศาสนาพราหมณ์นั้นถือว่า เป็นผู้ให้ กำเนิดสัตว์โลก พ่อแม่ที่พระพุทธองค์ตรัสเรียกว่าเป็นพรหมเปรียบเทียบว่าเป็นพรหม เพราะให้กำเนิดเราขึ้นมา ถ้าท่านไม่ให้กำเนิดเราขึ้นมานั้น เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ มองเห็นโลกนี้ เพราะฉะนั้น ท่านเป็นผู้ให้โอกาสแก่เรา ที่ได้ลืมตามาดูโลก จึงได้ยกย่องว่าเหมือนพระพรหม ผู้ให้กำเนิดเรามา หรืออีกนัยยะหนึ่งที่เรียกว่าพระพรหมนั้น เพราะพ่อแม่นั้นมี พรหมวิหารธรรม คำว่าพรหมวิหารนั้นก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คนที่เป็นผู้ปกครองเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย หากต้องการจะให้เป็นที่เคารพนับถือของผู้น้อยผู้ใต้บังคับบัญชา จะต้องมีคุณธรรม สี่อย่างนี้ มีเมตตาความรักความปรารถนาดี กรุณาความ สงสาร ที่จะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ มุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขาความวางใจเป็นกลาง พ่อแม่ มีคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้อยู่ในจิตใจ มีเมตตาความรักความปรารถนาดีต่อลูก อยากให้ลูกนั้นมีความสุขอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ อันนี้คือจิตใจของ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่โดยสัญชาตญาณ พ่อแม่ที่ไม่มีคุณลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นเศษเสี้ยว นะอย่าเอามาเป็น ตัว อ้างอิงไม่ได้ แต่พ่อแม่โดยส่วนมากนั้นมีเมตตา ความหวังดีความรักความปรารถนาดีต่อลูกเสมอ มีกรุณาคือความสงสารเวลาลูกประสบความ ทุกข์ความเดือดร้อนปัญหาอุปสรรคต่างๆมีกรุณาคือสงสาร คิดที่จะช่วยเหลือคิดจะช่วยแก้ปัญหาของลูก บางครั้งบางคน ช่วยลูกจนบางทีช่วยมากเกินไป แต่พ่อแม่มีกรุณาความสงสาร เวลาลูกได้ดิบได้ดีมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ พ่อแม่ก็จะมีมุทิตา มุทิตาคือความพลอยยินดี เวลาลูกประสบความสำเร็จ อันธรรมดามุทิตาเนี่ย คนเราทั่วไป เห็นคนอื่นได้ดีนั้น ไม่ค่อยได้ จะมีความ อิจฉาริษยา นะอันนี้เป็น พื้นฐานจิตใจของคนที่มี กิเลสครอบงำ จะมองเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้ นะยกเว้นคนที่มีจิตใจสูง มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ถึงจะมีมุทิตาพลอยยินดีกับคนอื่น เมื่อไรมุทิตาเกิดขึ้นมาเมื่อนั้นความอิจฉาริษยาก็ไม่มี แต่เมื่อใดมุทิตาไม่เกิดความอิจฉาริษยามันก็มา บ้านเมืองเราอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันมีความวุ่นวายอะไรต่างๆการไม่มีมุทิตาการมีความอิจฉาริษยาเป็นตัวตั้ง พ่อแม่เรา มีมุทิตา ดีใจกับลูก นะเวลาประสบความสำเร็จ และประการสุดท้ายอุเบกขาที่เราแปลว่าวางเฉย คำว่าวางเฉยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฉยโดยไม่รู้เรื่อง แต่ความวางเฉยในที่นี้คือวางใจเป็นกลาง บางครั้งไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะใช้เมตตาได้ บางครั้งไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะใช้กรุณาได้ บางครั้งไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะใช้มุทิตาได้ ใช้อุเบกขาวางใจเป็นกลาง ลูกมีครอบครัว เขามี ทางเดินของเขา ไม่ไปก้าวก่ายกับเขา ไม่ไปยุ่งให้เกิดความ ปัญหาในครอบครัวเขาอะไรทำนองนี้ นะอันนี้คืออุเบกขาความวางใจเป็นกลาง หรือลูกไปทำผิดคิดร้ายต่อคนอื่นประสบความทุกข์ความเดือดร้อนติดคุกติดตาราง บางครั้ง เราช่วยในขอบเขตที่จะพึงช่วยได้ แต่ว่าเมื่อทำผิดก็ต้องได้รับ ผลของการกระทำ รับโทษ ก็อุเบกขาวางใจเป็นกลางว่านี่เป็นกรรมของเขา นี่คือพ่อแม่จึงได้ชื่อว่าเป็น พระพรหมของลูก พ่อแม่ได้รับการยกย่องว่าเป็น บุรพาจารย์ก็คือ อาจารย์คนแรกของลูก ในบรรดาครูบาอาจารย์ที่สอนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระดับ อนุบาลระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาหรืออุดมศึกษาก็แล้วแต่ คนที่เป็นครูอาจารย์สอนเราเป็นคนแรกเลย ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาก็คือ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ สอนให้เรากินสอนให้เรา ดื่ม สอนให้เราคลานสอนให้เราเดินสอนกิริยามารยาท สอน สิ่งที่ดีงามอะไรต่างๆอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนควรหลีกเลี่ยง นี่คือพ่อคือแม่ เป็นผู้สอนเรา เป็นครูคนแรกของเรา นะ พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นบุรพาจารย์เป็นอาจารย์คนแรก พ่อแม่เป็นบุรพเทพก็คือเป็นเทพ ที่คอย เทพ องค์แรกที่คอยปกปักรักษาเรา มีความบริสุทธิ์ใจต่อเราคอยปกป้องคุ้มครองเรา ถ้าท่านไม่ดูแลเรา เราก็ไม่สามารถที่จะ เติบโตมาได้ พ่อแม่เป็นอาหุเนยบุคคลคือเป็นพระอรหันต์ของลูก เราอยากเจอพระอรหันต์อยากเจอพระ ที่มีความขลังเกจิอาจารย์ต่างๆได้ยิน พระเถระรูปนั้นรูปนี้เป็นที่เคารพนับถือ ได้รับการยกย่องเสมือนหนึ่งว่าเป็นพระอริยะบ้างเป็นพระอรหันต์บ้าง เราก็บากหน้าไปเพื่อทำการเคารพกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรา แท้จริงพระอรหันต์ที่อยู่กับเราก็คือ พ่อแม่ พ่อแม่มีพระคุณ เหมือนอย่าง พระอรหันต์ พระอรหันต์ที่มีความบริสุทธิ์ใจมีความสะอาด ใจสะอาดพ่อแม่ก็มีความบริสุทธิ์ใจมีใจสะอาดต่อลูกทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต่างกับพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ในสกุลใดก็ตาม ถ้า บุตรธิดานั้น บูชาพ่อแม่ภายในเรือนของตน นะ เคารพบูชาพ่อแม่ดูแลพ่อแม่อย่างดี ในสกุลใด สกุลนั้นชื่อว่ามีพระพรหมอยู่ในบ้าน สกุลนั้นชื่อว่ามี บุรพาจารย์อยู่ในบ้าน สกุลนั้นชื่อว่ามีบุรพเทพอยู่ในบ้านมีเทพเจ้าอยู่ในบ้าน สกุลนั้นชื่อว่ามีอาหุเนยบุคคลคือพระอรหันต์อยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำให้บ้านของเราเนี่ย มีทั้งพระพรหมที่เราก็อาจจะเคารพนับถือ มีทั้งบุรพาจารย์มีทั้งบุรพเทพมีทั้งพระอรหันต์อยู่ในบ้านเนี่ย ต้องดูแลพ่อแม่ นะดูแลพ่อแม่ให้ดี พ่อแม่เป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของเรา บางครั้งพ่อแม่บางคนนั้นอาจจะ มีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่งามต่างๆลูกก็อาจจะเกิดความ ไม่เคารพนับถือ เพราะในสายตาของคนทั่วไปนั้นพ่อแม่อาจจะเป็นคน ชั่วเป็นคนไม่ดี แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นเราไม่สามารถที่จะ ตัดได้ ความชั่วความเลวนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในฐานะของความเป็นลูกนั้น ความกตัญญูกตเวทีที่จะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นั้น เป็นสิ่งที่ เราละเลยไม่ได้ ต้องแยกแยะกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาปูชนียบุคคลคือคนที่ควรบูชานั้นเป็นมงคลอันสูงสุด การบูชาคนดี อาจจะไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ นั่นเป็นการบูชา นะเป็นการยกย่อง คนทั่วไปก็เป็นปูชนียบุคคลของเราได้ แต่มงคลอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสบอกมาตาปิตุปฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง การอุปถากการดูแลพ่อแม่นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด พ่อแม่จะชั่วช้าเร็วทรามอย่างไร แต่หน้าที่ของลูกก็คือการ ดูแล การ เอาใจใส่ ความเลวของพ่อแม่บางคนนั้นไม่ใช่เครื่องที่จะมาปิดกั้น การดูแล ของเรา เพราะโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่นั้นทำหน้าที่ทุกอย่าง เคยมี คลิปวิดีโอ สมัครงาน เวลาสัมภาษณ์งานคนที่มาสมัคร ก็บอก ก็สอบก็ถามนะบอก ถึงวิธีการทำงานว่าการทำงานเนี่ยทำงาน24ชั่วโมงคุณทำได้ไหมไม่ได้ ต้องทำงาน24ชั่วโมง อาจจะไม่มีเวลานอน คุณต้องทำหน้าที่ได้ทุกอย่าง เป็นทั้ง แม่ครัวเป็นทั้ง ครูบาอาจารย์เป็นทั้ง หมอที่จะคอยดูแล เป็นทั้ง เพื่อนที่จะคอยเล่นกับ เด็ก ทำได้ไหมไม่ได้ แล้วค่าตอบแทน ไม่มีค่าตอบแทน ทำงานฟรี วันหยุดไม่มีวันหยุดทำงานทุกวัน ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือนเงินดาว คนมาสมัครงานก็บ้าเลย เงินเดือนก็ไม่ได้ทำงาน24ชั่วโมงเวลาวันหยุดก็ไม่มี ต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง แล้วใครมันจะทำได้ คนสัมภาษณ์งานบอกมีคนหนึ่งที่ทำได้คือแม่ แม่ทำงานทุกอย่าง ไม่มีเงินเดือนเงินดาวไม่มี วันหยุด ทำหน้าที่ทุกอย่าง เป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้งครูบาอาจารย์เป็นทั้ง หมอเป็นทั้งอะไรต่อมีอะไรทุกอย่างทำหน้าที่ทุกอย่าง นั่นคือแม่ นะ เพราะฉะนั้นแม่จึงมีความสำคัญต่อชีวิตของ คนเรามาก พ่อแม่ จึงมีพระคุณมากมายมหาศาล คนที่เป็นลูกนั้นต้องตอบแทนพระคุณต้องรู้สำนึกนะ คนที่มีภูมิธรรมของคนดีก็คือต้องมีความกตัญญู กตเวทีอยู่ในจิตใจ รู้พระคุณท่านโอ้โหท่านมีพระคุณมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นต้องมีกตเวทีก็คือคิดทำตอบแทน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันแม่ก็ขอให้เรา ระลึกนึกถึงบุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราว่าเป็นบุคคลที่สำคัญในชีวิตของเรา ตลอดชีวิตนั้นเราจะทิ้งคนสองคนนี้ไม่ได้ ต้องระลึกถึงบุญคุณของท่านสม่ำเสมอ แล้วก็ตอบแทนคุณนะครับวันนี้วันแม่ก็พูดเรื่อง วันแม่ท่านได้ ตระหนักให้ใส่ใจอย่างน้อยท่านทั้งหลายที่เข้ามาบวช ในช่วงนี้ ก็จุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือบูชาพระคุณของพ่อของแม่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ควรแก่การชื่นชมอนุโมทนานะครับวันนี้ขอถวายเป็นแค่นี้ครับ